สวัสดีครับผมช่างบอย KonTamAir ก็วันนี้ช่างบอยเขาว่างนะครับแล้วก็มาหารอยรั่วนะครับอัดหารอยรั่วช่างบอยก็เจอแล้วนะครับว่ารอยรั่วมันรั่วเยอะอยู่นะครับตามจริงก็ไม่ต้องหาก็ได้นะครับแค่มองแป๊บเดียวก็รู้นะครับว่ารั่วการที่ช่างบอยอัดในโตหาอีกทีหนึ่งก็แค่ยืนยันแค่นั้นนะครับเพื่อแสดงให้ลูกค้าดูว่า มันรั่วจริงนะครับก็วันนี้ช่างบอยจะมาคุยเรื่องก๊าซนะครับกฎของก๊าซ3ข้อนะครับกฎของบอย กฎของชาร์กแล้วก็เกลูแซกนะครับก๊าซก็เหมือนกับสารทำความเย็นนะครับสารที่เราใช้ทำความเย็นก็จะมีสถานะทั้งก๊าซทั้งของเหลวนะครับส่วนมากใช้อยู่2สถานะนะครับเราก็เลยต้องรู้เรื่องของก๊าซนิดนึงนะครับเพื่อที่เราจะทำงานซ่อมงานอะไรให้มันได้มาตรฐานนะครับในเครื่องปรับอากาศก็จะมี ตอนเป็นก๊าซเลย 100% นะครับพวก superheat ใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงที่เป็น liquid นะครับของเหลวเลย 100% เขาก็จะเรียกว่า subcool นะครับหรือว่า compressed อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสถานะผสมนะครับก็ เรียกว่า mix นะครับ mix ก็ผสมระหว่างน้ำกับก๊าซโอเคเดี๋ยวช่างบอยก็จะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับก๊าซอีกนิดนึงนะครับก็คือก๊าซเนี่ยจะมีกฎอยู่3ข้อก็มีคนศึกษาอยู่3คนเนี่ยแหละครับก็ในบอยในชาร์กแล้วก็เกลูแซกนะครับเขาก็ค้นพบธรรมชาติของก๊าซแล้วก็คิดกฎของก๊าซขึ้นมานะครับรวมๆกันก็ก๊าซจะมีปัจจัยอยู่รวมๆกันประมาณ3นะครับมีอุณหภูมิมีปริมาตรแล้วก็มีแรงดันนะครับซึ่งใน3อันนี้ถ้ามีอันไหนเปลี่ยนอีกอันนึงก็จะเปลี่ยนตามนะครับอย่างกรณีของกฎของบอยนะครับที่ว่าปริมาตรเปลี่ยนนะครับแรงดันกับอุณหภูมิมันก็จะเปลี่ยนตามนะครับก็เหมือนกับคอมเพรสเซอร์อัดปุ๊บปริมาตรเปลี่ยนนะครับก็คือจากพื้นที่ใหญ่ๆอัดก๊าซพื้นที่เล็กลงปริมาตรเปลี่ยนนะครับความร้อนของสารกับแรงดันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นนะครับเดือนเมษาอุณหภูมิสูงขึ้นก๊าซที่อยู่ในแอร์เรานะครับสารทำความเย็นของแอร์เราเวลาเราวัดแรงดันของน้ำยาก็จะสูงขึ้นนะครับแต่ว่ามวลสารเท่าเดิมในหน้าหนาวอุณหภูมิลดลงแรงดันของน้ำยาก็จะลดลงตามนะครับอันนี้ก็จะเป็นธรรมชาติของน้ำยานะครับไม่ใช่ เรา fix เลยนะครับว่าเราจะเติมน้ำยา160 140อะไรพวกนี้บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วยนะครับเราต้องรู้ด้วยว่าอุณหภูมิที่เท่าไหร่แรงดันน้ำยาควรอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเวลาเราเข้าอบรมในอะไรเขาถึงบอกไว้ว่า140ถึง160นะครับเพราะว่าต้องเผื่อเทียบกับอุณหภูมิไว้ด้วยนะครับแต่ว่าช่างส่วนมากเราซ่อมก็อยู่ในช่วง เลงนี้ก็กำลังพอดีนะครับ หรือว่าใครทำแอร์ใหญ่ๆ ก็อาจจะพบว่าแรงดันอาจจะน้อยลง หรือว่าแรงดันอาจจะเยอะขึ้นตามนะครับ เราก็รู้แล้วนะครับว่า แรงดันมันแปรผันตามอุณหภูมิด้วยนะครับ ก็เป็นกฎ 3 ข้อของก๊าซนะครับ ที่นักวิทยาศาสตร์ 3 ท่านนี้เขาศึกษามานะครับ เราก็รู้แค่นี้ แล้วก็ใครอยากคำนวณก็จะมีสูตรตามนี้นะครับ ก็เอาสูตรนี้ไปแทนค่าแล้วก็คำนวณดูนะครับ ก็อีกหน่อยถ้าเกิดช่างบอยว่างก็จะลองคำนวณให้ดูนะครับว่า ที่ อุณหภูมิเท่านี้แรงดันควรอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็บางทีเราล้างแอร์ใหม่ๆใช่ไหมครับ พอเราล้างแอร์ใหม่ๆปุ๊บเราไปจับน้ำยาเลย เราก็จะพบว่าแรงดันของน้ำยาเราต่ำลงนะครับ เป็นเพราะว่าอุณหภูมิของคอยเรา อุณหภูมิของน้ำยาเราโดนน้ำที่เราล้างไปนะครับ เมื่ออุณหภูมิของ น้ำยาลดลงนะครับ เวลาเราไปจับแรงดันหลังจากที่เราล้างแอร์ใหม่ๆ แรงดันของน้ำยามันก็จะน้อยนะครับ บางคนก็เติมเพิ่มนะครับ เติมเพิ่มล้างก็เติมล้างก็เติมล้างก็เติม ไปไปมาๆแอร์ก็ไม่เย็นนะครับ น้ำยาเยอะเกินนะครับ ครับ เราก็มาลองกฎของนายเกลูแซกดูนะครับนายเกลูแซกกล่าวว่าปริมาณคงที่นะครับ แรงดันจะแปรผันกับอุณหภูมิใช่ไหมครับ เมื่อแรงดันเพิ่มอุณหภูมิก็เพิ่มขึ้น ถ้าเกิดช่างบอยเปลี่ยนจากแผงที่ช่างบอยอัดไนโตรไป ช่างบอยเปลี่ยนไปเป็นออกซิเจนนะครับ เอา O2 อัดเข้าไปนะครับ เมื่อปริมาตรคงที่นะครับ เราอัดออกซิเจนเข้าไป แรงดันเพิ่มนะครับ อุณหภูมิก็เพิ่มตามนะครับ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่าอุณหภูมิมันร้อนมากๆนะครับ มันก็ไปบวกกับน้ำมันออกซิเจน แล้วก็ความร้อนนะครับ กลายเป็นกฎสามเหลี่ยมอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือการเผาไหม้นะครับ ก็จะทำให้แอร์ระเบิดขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นกฎของเกรลูแชกนะครับ ก็เอามาอธิบายเรื่อง แอร์ระเบิดนะครับ เพราะว่าการที่อัดเข้าไปมันขาดความร้อนใช่ไหมครับเฮ้ยเราก็ว่าเอ๊ะความร้อนมาจากไหนนะครับ ก็เมื่อแรงดันเพิ่มความร้อนก็เพิ่มนะครับ ก็ออกซิเจนก็มีแรงดันเยอะนะครับ ส่วนการที่เราอัดไนโตรเจนเข้าไปก็อาจจะไม่ครบองค์ประกอบก็คือขาดออกซิเจนไปนะครับ ก็ถึงแม้จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น แต่ว่าก็ไม่มีออกซิเจนในระบบก็อาจจะไม่ทำให้เกิดการระเบิดนะครับ อีกอย่างหนึ่งเขาก็ว่าก๊าซไนโตรเจนเป็นก๊าซเฉื่อยนะครับ ก็อันนี้ถ้าเกิดเราอัดออกซิเจนต่อแอร์บ้านหนึ่งหลัง ความรุนแรงเสียหายได้เยอะพอสมควรใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาไปอัดพวกแอร์ระบบ VRV VRF นี่แบบช่างบอยยืนอยู่ช่างบอยอัดออกซิเจนเข้าไปก็อาจจะทำให้ โกดังสินค้าหรือว่าร้านค้าร้านหนึ่งหายไปเลยนะครับ ก็อันนี้น่าจะรุนแรงนะครับ ก็ถ้าเกิดช่างที่ไม่มีความรู้ไปซ่อมงานซ่อมอะไรพวกนี้ก็เป็นอันตรายมากนะครับ ก็เราควรจะมีความรู้ในการซ่อมแซม หรือว่าลูกค้าก็ควรจะใช้ ใช้ช่างที่ว่ามีประสบการณ์มีความรู้อย่างช่างบอยก็รู้เรื่อง VRV VF ใช่ไหมครับ ลูกค้าอย่ามั่นใจใช้ช่างบอยไปซ่อมแอร์ VRV VF พวกนี้ก็จะไม่เกิดความเสียหายนะครับ แล้วก็ลูกค้าจะรู้ได้ไงนะครับว่าช่างรู้ช่างอะไร ก็ในวิชาชีพช่างจะมีการอบรมนะครับ อบรมแล้วก็พวกใบ cer ลูกค้าก็ดูจากประวัติทางเพจทาง Facebook ก็ได้ หรือสอบถามอะไรก็ได้นะครับ ถ้าช่างมีความรู้มีความปลอดภัยในการทำงานช่างก็จะมีใบ cer นะครับ เป็นใบ cer ใบผ่านการอบรม หรือว่าใบผ่านการทดสอบวิชาชีพนะครับ ในกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ก็ช่างบอยก็ผ่านภาค 6 นะครับ หรือว่าเพื่อนช่างหลายๆคนก็ได้ใบเจ้าตัวนี้มาแล้วแหละ ก็ลูกค้าเวลาจะ ใช้ช่างก็ลองดูช่างที่ว่ามีมาตรฐานมีใบ cer พวกนี้ไว้หน่อยนะครับ ก็ดีเพราะว่า ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ